มาแล้วประกันรายได้ข้าวยางพาราประจำปีนี้ สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะครม.ไฟเขียวประกันราคาข้าวยางพาราปี 2ข่าววันที่ 3 นะคะพฤศจิกายน 2563 เวลา 14:35 น.เฮสนันชาวนาควงชาวสวนยางคณะรัฐมนตรีประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานปี 2 แล้วนายจุรินทร์ย้ำเจตนารมณ์เพื่อช่วยพี่น้องชาวนาและเกษตรกรทั่วประเทศส่วนค่าเก็บเกี่ยวเหลือ500 บาทต่อไร่นะคะเรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันนะคะวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและยางพารารวมทั้งสิ้น 61,900.82 ล้านบาทดังนี้สินค้าข้าววงเงินรวม 51,858 ล้านบาทแบ่งเป็นโครงการประกันรายได้ปี 2563/64 มาตรการคู่ขนานและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้โดยโครงการประกันรายได้ปี 2 กำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกรเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาได้แก่นะคะมีข้าวเปลือกหอมมะลิประกันตันละ 15,000 บาทปริมาณไม่เกิน 14 ตันนะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันตันละ 14,000 บาทปริมาณไม่เกิน 16 ตันนะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ 10,000 บาทปริมาณไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันตันละ 11,000 บาทปริมาณไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ 12,000 บาทปริมาณไม่เกิน 16 ตันระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 64 นะคะ ตั้งแต่ตุลาคม 63 เนาะจ้ะเนาะถึงพฤศจิกายน 64 นะคะ ส่วนมาตรการคู่ขนานควบคู่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 ได้แก่โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีระยะเวลาดำเนินการ 1 พฤศจิกายน 63 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ โดยนอกเหนือจากเกษตรกรจะได้รับสินเชื่อและไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วเกษตรกรที่มียุ้งฉางจะได้รับค่าฝากเก็บตันละ 1,500 บาท กรณีสหกรณ์จะได้รับตันละ 1,000 บาท และสมาชิกจะได้รับตันละ 500 บาท มาดูโครงการที่2นะคะโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ระยะเวลาดำเนินการ 1 ตุลาคม 63 ถึง 30 กันยายน 64 โดยสหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละ 1 และโครงการที่ 3 นะคะชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าว ในการเก็บสต็อกระยะเวลาดำเนินการ 1 พฤศจิกายน 63 ถึง 31 มีนาคม 64 ให้ผู้ประกอบการเก็บข้าวไว้ระยะเวลา 2-6 เดือน และจะได้รับชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3 นะคะซึ่งจะสามารถดูดซับอุปทานในช่วงที่ข้าวเปลือกออกสู่ตลาดมากเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 7 ล้านตันข้าวเปลือกซึ่งจะส่งผลให้ราคาข้าวมีเสถียรภาพช่วยให้รัฐบาลประหยัดงบประมาณในการชดเชยโครงการประกันรายได้นะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องชาวนาเฮานะจ๊ะ ต่อไปเป็นโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตผู้ปลูกข้าวปี 63 และ 64 จะเริ่มเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนพฤศจิกากสิได้เงินเนาะจ้ะเนาะบัดนี้เนาะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการบริหารงานงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ในรอบแรกเบื้องต้นนะคะอัตราไร่ละ500 บาทไม่เกินครัวเรือนละ20 ไร่นะคะ อันนี้เพื่อจะจ่ายก่อนเนาะจ้ะเนาะและในช่วงต่อไปจะได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขอรับ จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมอีกต่อไป ต่อไปนะคะ ส่วนพี่น้องชาวสวนยางในโครงการประกันรายได้ยางพาราปี 2นะคะได้รับการอนุมัติเช่นกันโดยกำหนดราคาประกันรายได้ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ60บาทน้ำยางสดกิโลกรัมละ57บาทยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ23บาท รายละไม่เกิน25ไร่ให้คนกรีดร้อยละ40และเจ้าของสวนยางร้อยละ60วงเงิน 10,042 บาทระยะเวลาดำเนินการก็คือเดือนตุลาคม63ถึงมีนาคม64แต่ระหว่างนี้ยางพารา ราคาดีดตัวสูงขึ้นทะลุรายได้ประกัน ไว้สร้างความพึงพอใจให้เกษตรกรชาวสวนยาง เป็นอย่างมากแต่โครงการประกันรายได้เกษตรกรก็ยังเดินหน้าเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าราคาตกลงมาเกษตรกรก็จะอยู่รอดด้วยการประกันรายได้ที่ได้รับการอนุมัตินี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องชาวสวนยางและพี่น้องชาวนาเราเนาะค่ะก็ได้รับการประกันรายได้นะคะปีนี้เป็นปีที่2คือปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสำหรับชาวนาเฮาเพิ่นก็สิให้ไร่ละ500ก่อนนะจ๊ะแต่ว่า ค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยก็สิเหลือ500บาทต่อไร่นะคะ MaeGai ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยๆก็ได้ดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะ <laughs> สำหรับคราวนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้MaeGaiได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ